เนื้อขาลายผัดใบยี่หร่า พริกไทยอ่อนครับผม ใบมะกรูด เนื้อขาลายผัดใบยี่หร่า สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขทุกคนมาครับมื้อนี้เป็นเมนู ผัดใบยี่หร่านะครับขาลายนะครับผม ขาลายผัดใบยี่หร่าพริกแห้งนะครับเฮ็ดเองครับผมมาครับแซ่บๆกันมื้อนี้ขอเป็นข้าวเหนียวนะครับ บ่าวจักรตรีบ่ได้เฮ็ดข้าวเจ้านะครับ กับข้าวเหนียวก็แซ่บครับผม กับยอดมะละ แจ่วปลาร้าครับ อ่อมใส่เนื้อกระแสบนะครับยอดมะละครับตัวมัน มะละขี้นก เนื้อขาลายของบ้านครับ ซื้อมากเลยจาก ซอยจากก้อยกับมะผัดนะครับ เห็นหลายๆเมนูครับผมเนื้อขาลาย เป็นลวกจิ้มก็แซ่บครับผม อืม อืม ยิ่งขึ้นดัง เน้นๆเครื่องสมุนไพรนะครับพริกไทยอ่อน ใบยี่หร่านะครับเผ็ดฮ้อนเข้ากันดีพี่น้อง ออกตัดหวานกับ หอมใหญ่นะครับ ลงตัวมากครับผม โอ้แซ่บพี่น้องสำหรับเมนูขาลายนะครับซื้อมากก็ไม่เฮ็ดได้หลายเมนูครับผมแบ่งเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเป็นผัดแหน่เป็นลวกจิ้มแหน่ครับเป็นซอยจุแหน่ไปนำนะครับเป็นลาบเป็นก้อยครับผม เอาให้มันหลายๆเมนูครับผมมันต้องค่อยคุ้มนะครับมีสองใหญ่เพิ่นบอกมานะครับแบ่งแยกเฮ็ดได้หลายเมนูครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่มารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีลาไปก่อนสวัสดีครับ